เรื่องนี้ขยี้ต่อนะครับเดี๋ยวมาดูเรื่องที่ชาวบ้านเขาร้องมาครับเพราะว่ามีคุณตาคนหนึ่งวัยเจ็ดสิบกว่าปีเลี้ยงไก่ชนสิบกว่าตัวเนี่ยไว้กลางถนนนะครับชาวบ้านขับรถผ่านต้องระแวดระวังแถมถูกคุณลุงเนี่ยตะคอกใส่ว่าอย่ามาชนไก่ของเขาด้วยนะฮะอ่ะที่มาที่ไปเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังครับ คุณผู้ชมครับเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในพื้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีใช่ไหมครับ คนที่อยู่ในซอยนั้นเขาขับรถออกมาชื่อว่าคุณบีเนี่ยปรากฏว่ามันมีไก่เนี่ยขวางถนนเป็นไก่ชนไก่ตัวผู้ตัวเมียนับสิบเลยนะครับเขาก็ไปไม่ได้เนี่ยค่อยๆกระเถิบรถไปค่อยๆเคลื่อนรถไปคุณลุงที่เป็นเจ้าของไก่เนี่ยก็เลยตะโกนกลับมาว่าเนี่ยระวังจะชนไก่เขาไปเลยนะไปเลยนะเขาก็ตกใจแล้วเขาก็บอกคุณลุงไปว่าอ้าวคุณลุงทำอย่างเงี้ยมันไม่ถูกนะฮะเลี้ยงไก่กลางถนนมันไม่ได้เธอก็เลยมีการเอาเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยไปโพสต์ลงในกลุ่มข่าวนนทบุรีถึงชาวนนทบุรีก็กลายเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตเลยนะครับเธอบอกว่าอยากจะให้เป็นเสียงสะท้อนเนี่ยแหละครับเพราะว่ามันเป็นปัญหารบกวนที่คนอยู่ท้ายซอยเนี่ยเวลาจะเข้าออกถนนเนี่ยมันลำบากนะครับถ้าเหยียบไก่ขึ้นมาก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอีกด้วยนักข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะฮะปรากฏว่าอ่ะเป็นเรื่องจริงจริงๆฮะเจ้าของไก่เนี่ยชื่อว่าคุณตาแอดคุณตาแอดวัยเจ็ดสิบสามปีนะเขาบอกว่าเขาก็ยอมรับนะครับวันนั้นเนี่ยก็ได้ยินเสียงคือตาเขาไม่ค่อยดีตาคุณลุงเนี่ยพร่ามัวนะฮะก็ไม่ค่อยดีได้ยินเสียงแต่รถบึ่งมาก็เลยตะโกนออกไปก่อนแบบนั้นน่ะก็ยอมรับแต่เขาเนี่ยรักไก่จริงๆเลี้ยงมาหลายปีดีดักนะฮะไก่เนี่ยรักเหมือนลูกแต่หลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องว่ากันไประหว่างที่คุยกันเนี่ยหลานของตาแอดเนี่ยก็มาบอกเลยฮะชื่อว่าคุณส้มคุณส้มก็ยอมรับว่าเคยทะเลาะกับตาหลายรอบแล้วเรื่องเลี้ยงไก่ชนขวางถนนเนี่ยมันทำไม่ได้แต่ลุงก็ไม่เคยฟังเอาละไม่เป็นไรนะพอมีเรื่องมีราวเนี่ยเดี๋ยวจะเคลียร์เดี๋ยวจะคุยกันเองกับคนในครอบครัวล่าสุดนะฮะคุณผู้ชมวันนี้ทางด้านของลูกสาวทางด้านของหลานสาวก็พร้อมใจกันไปคุยกับตาแอดบอกว่าตาแอดเดี๋ยวจะต้องขนไก่ชนต้องย้ายไก่ชนแล้วนะตาก็ยอมรับโดยสดุดีนะฮะแล้วก็ เดินทางนะฮะ ตอนนี้เนี่ยฝั่งของตาแอดเนี่ยก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับส่วนลูกสาวเนี่ยก็เริ่มขนย้ายไก่ทั้งหมดเนี่ยบางส่วนที่เป็นไก่หลักๆเนี่ยฮะไปไว้ที่สวนแห่งหนึ่งในจังหวัดนนทบุรีของคนที่รู้จักกันไว้ก่อนเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันเลี้ยงไม่ได้นะครับส่วนตาแอดเนี่ยหลังทราบข่าวก็จำใจและก็ยับยอมรับนะครับไปปรับทุกข์กับเพื่อนบ้านด้วยนะครับทั้งน้ำตานองว่าวันนี้เนี่ยเขาจะเอาไก่ไปแล้วเขาทำใจไม่ได้ขอไปเลียแผลใจเอาไก่ที่รักไปสามตัวไปที่สิงห์บุรีบ้านเพื่อนถ้าเกิดพร้อมเมื่อไหร่ก็จะกลับมาอยู่กับลูกหลานเหมือนเดิมแต่ตอนนี้สภาพจิตใจก็ย่ำแย่เหมือนกันนะครับเนี่ยคือบทสรุปล่าสุดนะฮะที่ลงพื้นที่แต่อย่างไรก็ตามผู้ชมเรื่องของพื้นที่สาธารณะเนี่ยเป็นเรื่องที่หลายคนเนี่ยถ้าเกิดเป็นถนนทางหลวงเนี่ยก็จะมีหน่วยงานเนี่ยกำกับดูแลแต่ถ้าเป็นถนนหมู่บ้านเนี่ยอันเนี้ยก็จะต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยและต้องรู้ด้วยนะฮะว่าพื้นที่ดังดังกล่าวเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ใช้ส่วนรวมหรือไม่ถ้าใช้ส่วนรวมเนี่ยก็ต้องน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะฮะเพราะคนอื่นเนี่ยเขาจะเดือดร้อนจะลำบากเนี่ยแหละฮะช่วงนี้มาฝากกันครับ